ัอปาบมาเมือไหมเนาะพี่น้องบ่เอก็ไปเอาคู่บ้าแล้วก็มาเก็บกระดูกแล้วก็ล้างกระดูกให้พ่อเนาะเพราะว่าพ่อเอเป็นคนล้างกระดูกมากพี่น้องแล้วก็เสีทุนแล้วก็เก็บใส่โถเมื่อใส่เ่อนพอนาะตัวที่บ่เอโฟนต้องวาดเพื่อทาได้นเหมือนพี่น้องเไงวันนี้เอามาเก็บกระดูกเบียกไถ่ไก่พี่น้องใหญ่มันติดเดือยนเพราะว่า ใก้กับทีเ,นะเรื่องพวคิดแนเนาะยิ่งทำใจมาไอ้พี่น้อง,งเงแล้วตัวมันมุนนะป้าคุณอะ

Namo tata bhagavad-dhara tua sama, sama, sama jambu tata Namo tata bhagavad-dhara tua sama jambu tata Namo tata bhagavad-dhara tua sama jambu tata Nitya vasta

ตอนนี้แกคนกระเดื่องว่ามือวุ่นนไปนอนไงตายปิดมั้ หลังจากหามาเอา,เอาไปดูป้อนเนาพี่น้องก็เริ่มตั้งกองบุญเลยเนาะอากาก็เริ่มทยอยทยอยเข้ามา้งโมบุญพี่น้องเลยแล้วก็แข็คนมากแล้วเดินมาลายเตยไอ้น้องกับมากโคบเบิร์ดอ่ะพี่น้องแต่ว่าก็เป็นอยู่ไกลเนาะเจอเฟิชมาหอดแต่ช่วงนี้ก็ช่วงหน้นนาพ้นพี่น้องเลยเพราะว่าไปยากไม่ยากเนาะเพราะคนกับโบลิมาพี่น้อง น้ามันถวน่วงเนาะถ่วงทางพี่น้องเลยการผมก็ขอบใจเจ้าปุ๋จุกพลนย่างันเพราะผมก็ขอบใจอีกทางหนึ่งเนาะที่เป็นผ่านเงินมาโมบนน้ำเบาอเอพี่น้องเนาะว่าทางไอวะตามเนาะเกิดอะไรขอโทษขอพ่ายน้าเด้อพี่น้องก็อยากจบริวิเบร่าปันนั้นเนาะช่วงนี้เบร่าไล่พี่น้องเลยได้กินข่าวที่สิบม,บบบนนมบบยนเยีแต่ว,ว่า นีป one, yeah, kommt, mond, were, okay, you, okay, ้าก okay, so like ็ถือรายเนาะเอาหมดเลวพี่บดเยอะสีเศร้าแล้วพี่น้องเพราะว่าเป็นแนวนี้ฮะกับพวกอย่างไปนะหมดละตั้งโต๊ะไรหรือว่าอนาคตเนี่ย sexy ชั้นต่อของพ่อเนาะโอเคกลัวจิ๊บกันหมดถ้าไปเอาของเราลงมาเนาะจิ๊บยืดเส้นนะพี่น้องถุนใจว่าอี่ห้จิ๊บเนาะจิ๊บแต่ว่าเยอะถ้าจะไปเอามาไหวเนาะยังได้เวีย

ปุสโสจารังโกนาโตตาลโมมะะเถรโตตัมมานุภาเวนะมะโนอาตัมลาปัญจุมาตุขปัจจานิโตขปัญญปัจจานิปัญญาโชขปัจจานิโตขวุจจตเปิปังนิโนเอิตวัตาจามเมยจัมปะัจจมุณยสัมปังสัพเพเทวะอนโม สบายดีสบายดีส hey, ว right, um. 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 um ัสดีพี่น้องสบายดีตอนเสาร์เด้อวันนี้เป็นมือใส่บาทพี่น้องเลยบ้านต่างขอบุญเนาะแกคนกระเดิ่มทยอยทยอยมากนะพี่น้องเป็นมือชิบไต่เนาะพี่น้องใส่บาทจาดฟูกเดี่ยวจะยังง่ายกันเนาะครับบอกกับบ้านหนยอย่งเชิเมืองห้องเลยพี่น้องเลยครับเผาสูโมดปกติเนาะพี่น้อง Terima kasih ตอนนี้ก็ใส่บาดรหยาดน้ำแล้วพี่น้องเลยแต่เตรียมที่แก่ขึนเขาขึ้นน้ำเนาะคือว่าพี่เมืองพี่ชายเลยพี่น้องยังสั่งวมาเออผ่าเครื่องสัวปเข่าพี่น้องเลยว่าชิทายไปเอาพวขรถถ่าดเนาะจะได้แบบรวนี้ลงเวทไทยเดี๋ยวมาถ่ายตอนใส่บาดนี้นะจ๊ะจะได้จะเพาะเงินใจไปเนื้อถ่งไหน ม่นาก่สิ่งไปแล้วนับสองเี่ยงกงนทีเดียวแต่คุณอาครับเท่งไม่ออกไม่อกม่กมทัไทยขา่างมากนะครับทงั้งเาุ่ไทยเราไ้องา้อยบาทครับหาร้อยานส่องสืบพ่อเาเอแต่ไม่เห่ไม่ออกนะครมล่น่อกนี้งมา่คน่เ่ ขอบใจไร้ไรเด้อขอบใจไร้ยังไงกขอข้อบังคับสนับสเรนขอบใจไร้ไรให่มากซัมมี่ไฮแด่ทังมุนน้ำเมกะะไต่อเพรนไร้ไร้ทุบทุบพุเหีตน้ำเมกั้จนต่มือเดือต้นจนปัจจุบันนี้ขอขอบใจได้ไรเด้อบดถิมบัวป้าเองแต่ยงกองอายทางอเมริกาต้องาสำหรับมีไปลาบไปเอาเพราะว่าบ้าคนละไปเนาะ ບ <laughs> ໍ risks ່ຕ້ອງວິເສດເຮົາກໍສາມາ